สวัสดีครับ ผมจิรศักดิ์กรสุดวงศ์ครับ ชื่อเล่นชีโต๊ดครับ เกมแรกที่เล่นในชีวิตนะครับผม เกมคอนทราครับ เกมมาริโอครับ เกมกาลาก้าครับผม คุณพ่อและคุณแม่ของผมครับ ท่านเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตให้กับตัวผมครับประพฤติตนเป็นคนดีคอยช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เอารัดเอาเปรียบใครครับ ในช่วงซัมเมอร์ได้ไปสมัครซ้อมกีฬาฟุตบอลครับ การซ้อมฟุตบอลครับก็จะประกอบไปด้วยวอร์มอัพร่างกายครับ ส่วนตัวผมครับเป็นคนขี้เกียจวิ่ง ผมเลยชอบหาข้ออ้างในการที่จะไม่วิ่ง ช่วงหลังมาสเตอร์เวลาผมหนีวิ่ง ท่านก็จะให้ผมวิ่งตั้งแต่การเริ่มซ้อมจนถึงการหยุดซ้อมเลยครับผม พฤติกรรมในเรื่องของเวลาครับผม เพราะเวลาครับเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนครับ เราควรจะตรงต่อเวลา เวลากินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม เอากะทิราดทั้งมะม่วงและข้าวเหนียวครับ มะม่วงมันอยู่บนข้าวเหนียว เวลาผมราดยังไงครับ ก็โดนทั้งสองอย่างครับผม